เราเลยจับพวกนี้มาทำงาน แล้วก็พวกเรื่องผ้าเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ว่าเราก็สนใจพวกนี้ด้วยแล้ว collect พวกนี้ด้วยในยุคนั้น ก็เอามาทำงานเป็นอิทธิพล ของงานของเรา มันก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆมันก็มีหลายๆอย่างที่มีอิทธิพลกับงานเรานะของต่างๆ มายุคหนึ่งมาช่วงหลังเนี่ยเราไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านี้แล้วมันเลยเวลาไปแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเราทำงานเราไม่ได้สนใจว่ามันต้องมาจากอะไร คือ เอามาจากความรู้สึกของเราแค่นั้น
นี่คือเฟสที่3ของงาน
เฟสที่สามของงานคือเฟส
แล้วพี่พูดถึงคำว่า freedom ด้วยใช่ไหม
มันเป็น freedom เพราะว่า คือเราก็อิสระมาเรื่อยๆจากปัญหาต่างๆมันชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเราก็ไอ้สิ่งที่ เคยมีความสำคัญในยุคหนึ่ง มันก็กลายเป็นเรื่องปกติไปมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก เราก็หลุดมันออกมาเป็น step step ไป อันนี้ก็ที่เราเรียกว่า freedom แล้วไอ้ความรู้สึกของเราถ้าเราอิสระ ไอ้งานมันก็จะอิสระ
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อของเราอะนะ
อืม
แล้วปัจจุบันนี้เราไม่ได้ยึดทิศทางไม่ยึดอะไรต่ออะไรทั้งสิ้น
อืม
คือยังไงก็ตามมันยังเป็นพูดถึงถ้าพูดถึงทิศทางก็ยังเป็น abstract อยู่
อืม
ก็คือไม่มีรูปไม่มีอะไรที่เรา
นี่นอกคำถามคือพี่มีความอาลัยอาวรณ์กับทักษะฝีมือของพี่ไหมเพราะพี่เนี่ยเขียนแบบ super realist มา เวลาพอพี่มาทำ abstract หรือ color field เนี่ย พี่ยังรู้สึกเสียดาย ทักษะ
ไม่เราดีใจด้วยซ้ำที่เราหลุดจากฝีมือมาได้
อะไร เอาละ อ๋อไม่เสียดายเหรอฮะผมว่าจะมันจะเสียดายนะ
ไม่เสียดาย คือไอ้ฝีมือเนี่ยเราคิดว่ามันฝึกกันได้
อ่า
ก็เราว่าถ้าเราบางทีบางครั้งยังเขียนยังคิดอยู่ว่าไอ้รูปเขียนเหมือนเนี่ย
อืมอืม
ที่เราเคยเขียนมาเนี่ย ถ้าเราจะกลับไปทำมันอีกเนี่ยเราว่าเราทำได้นะ
อ่า
เราว่าเราคงอาจจะต้องไปฝึกอยู่พักหนึ่งอะ
อืม
แต่ว่าไอ้ความรู้พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องความรู้
อืม ระยะยาว
มันไม่หายหรอก
ไม่หายไปไหนเหมือนว่ายน้ำอะไรเงี้ยนะเป็น
ใช่ มันก็ไปฝึกกับมันอยู่พัก
อ่า
แล้วก็ เราว่าเราทำได้เราอาจจะทำได้ดีกว่า
กับอดีต
ก่อนหน้านั้นด้วยทำไป
อ่า ก็เหมือนนิ่งขึ้นหรืออะไรขึ้นเนี่ยใช่ไหมฮะ เกี่ยวไหมฮะ
เราว่าเรามีไอ้ความรู้มันอาจจะมากกว่าสมัยก่อนด้วยซ้ำไปเพราะเราก็ยังไปดูไปเห็นอะไรต่างๆใช่ไหม
อืมอืม อืม
อย่างงานเรียลิสต์งานอะไรพวกนี้เราก็ยังดูอยู่
อ่า อืม อันนี้เขาถามว่าการย้ายไปตั้งรกรากที่มิวนิกเนี่ย มีอิทธิพลในการทำงาน และการใช้ชีวิตอันนี้พี่ก็ตอบไปแล้วจริงๆ
ใช่ตอบแล้วก็คือมากเลยล่ะ
ตอบไปแล้ว มากเลย
เป็นความโชคดีของเรา
ออกจากเหมือนกับออกจากความขัดแย้งหลายๆอย่างเพราะตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเรียกได้ว่ามีทั้งความขัดแย้งที่ผมพยายามสรุปนิดหนึ่งนะ
เราอยากนี้ไป อืม
มีความขัดแย้งภายในก็คือจากที่บ้านจากตัวตนของตัวเอง
อืม
จากที่โรงเรียนแล้วก็แม้กระทั่งความขัดแย้งในสังคมที่มันมีเรื่องสงครามมีเรื่องการเมืองอะไรเข้ามาในช่วง
ใช่ใช่ใช่
ปี 70 เนี่ย
ใช่
เหมือนกับเราอยู่ในความอลหม่าน แต่พอเราย้ายไปอยู่มิวนิกมันเหมือนออกจากตรงนี้ไปถูกไหมฮะ
คือไอ้ความโอลหม่านเนี่ยนะมันมีอยู่ทั่วโลกความจริงมันไม่ได้ต่างกันมากเพียงแต่รูปแบบมันอาจจะต่างกัน
อ่า อืม ฮะ
แต่ว่าการที่เราย้ายไปอยู่ที่นู่นน่ะ
ฮะ
มันเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ ได้รู้ถึงปัญหาเหล่านี้ชัดเจน
อืม อืม อืม
ขึ้น ถือว่าเป็นโชคดีของเราคือ บ้านเราจะไม่คุยกันเรื่องพวกนี้เราถือว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องน่าอับอายเขาจะไม่พูดถึงกัน จะสังเกตได้เราจะไม่เล่าสู่กันฟัง
เหมือนเรื่องปัญหาภายในใจใช่ไหมฮะ
ใช่
หมายถึง
ปัญหา
สุขภาพจิตหรือว่า
ใช่
ความเก็บกดอะไร
ความเก็บกดเราจะไม่พูดถึงกันเราจะเก็บมันไว้
อืม ในยุคของพี่ใช่
ณปัจจุบันนี้ก็เป็นเพราะเราเคยคุยกับบางคน
ใช่ว่าอ่าอ่า
แล้วก็ คุยไปคุยมาปรากฏว่าที่บางคนที่บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะ
เขื่อนแตก
คุยไปคุยมาเนี่ยโอ้ยออกมา ทะ
ทะลุทะลุทะลวง
ลุออก ทะลุทะลวงใช่ปรากฏว่าปัญหาทั้งนั้น
อ่า ฮะ
อะไรเงี้ย
ฮะ
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าเป็นปัญหา
อ่า ข้อต่อไปเขาถามว่าสตูดิโอในการทำงานในสตูดิโอเนี่ยที่มิวนิกกับที่ไทยเนี่ย มันทำให้ได้ผลงานที่ต่างกันไหม
อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเรา ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างนะเราไม่รู้สึกมันต่างแต่ว่าไอ้สภาพแวดล้อมมันมีอิทธิพลกับงานมีผลกับงานแต่ว่าอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเรา
อืม อืม
งานเรามันต่างแค่ไหน ไม่แน่ใจ
อืม
เออตอบไม่ได้อันนี้
แต่แน่นอนไซส์เพราะว่าที่มิวนิกพื้นที่อาจจะจำกัด ใช่ไหม
ก็คือที่มิวนิกเนี่ยเราจะทำงานไม่เกิน2
เรื่อง sizing
เมตร
ครับอืม
ไซส์ใหญ่ที่สุด
พี่ผมถามเรื่องไซส์งานเลยแล้วกันพี่ว่าไซส์เนี่ย มีผลต่อการทำงานในฐานะ
มีเราเชื่อว่ามี
พี่ชอบทำงานแบบไหนฮะไซส์ที่เอาอยู่หรือว่าใหญ่กว่าตัวเองหรือว่า
ความจริงก็ชอบทำงานใหญ่นะแต่ณเวลานี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ไอ้แรงเราเนี่ยมันถอยลง
ครับ
เวลาการทำงานชิ้นใหญ่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการยกการเคลื่อนย้าย
อืมอืม ใช้พลังเยอะฮะ
มันชอบเราเริ่มรู้สึกว่าไอ้งานที่สมัยก่อนไอ้ไซส์ที่สมัยก่อนเรายังยกอะไรได้เนี่ย ปัจจุบันมันมีปัญหา
อืม
เพราะมันเริ่ม มันหนัก
อืม
มันมีปัญหาเรื่องแรงของเราเนี่ยมันถอย รู้เลยวัดจากอันนี้ได้
อืม วัดจากไซส์งาน
ใช่
ไซส์ที่พี่ชอบนี่คือไซส์ไหนที่แบบทำแล้วสนุกแล้วก็แบบทำ
ก็ยังทำไซส์ใหญ่นะ
120 160อะไรนี้
ร้อยยี่ตั้งแต่นั้นขึ้นไป
โอ้ อ่า
ก็เนี่ยนี่เพิ่งจะสั่งไซส์แบบใหญ่ๆกว่า2 เมตรขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวรอติดตามฮะ ข้อสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆเขาถามว่าทำไมครั้งนี้เนี่ย ถึงเลือกที่จะโชว์งานตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันที่ประเทศไทย
มันเป็นโอกาสเพราะว่าสถานที่ใหญ่พอที่เราจะโชว์พวกนี้ได้ เออ
มันเกี่ยวกับสถานที่มันเป็นโบราณด้วยไหมฮะความเก่าของพื้นที่ มันเอื้อ
ไม่อันนี้ไม่ ได้ คือสถานที่ที่จะโชว์เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะมาจัดตั้งแต่ งาน ยุคโบราณมาจนปัจจุบัน มันไม่เกี่ยวกับนี้เพียงแต่ว่า สถานที่อันเนี้ยเห็นแล้วชอบมาก
อืม
เพราะมันสเปซ มันสวยอะพูดง่ายๆ ก็หลายคนก็พูดอย่างนี้เหมือนกันทั้งที่คนที่ไม่ได้เกี่ยวทำงานก็บอกว่าสเปซสวยมาก
อืม
ซึ่งเราเองพอไปเห็นสเปซแล้วเราชอบมาก แล้ว พอดีว่าสเปซมันใหญ่เราก็เลยคิดว่าเราสามารถเอางาน ยุคแรกๆมาร่วมแสดงได้
อืม
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราคิดว่าเราทำมันได้ที่เกี่ยว มันเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายด้วย
อืม
การส่งขนส่งงานมาจากมิวนิกมันค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
เราคิดว่าตอนนี้มัน support ได้เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำ
เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะแสดง
ใช่ คิดว่า